พระบรมศาสดาของเราทั้งหลายทรงบำเพ็ญบารมีไม่ยาวนานกว่าพระบารมีจะเต็มเปี่ยมจนตรัสรู้ทำได้ในภพชาตินี้นั้นเจตใจของพระองค์ท่านต้องเด็ดเดียวมุ่งมั่นที่จะทำความดีอย่างยิ่งยวดโดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้าง หรือเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นคิดแต่ว่าทำอย่างไรบารมีจึงจะเต็มเปี่ยมเท่านั้นชีวิตของพวกเราทั้งหลายเนะี่ยควรจะดูพระองค์ท่านนะเป็นแบบอย่างแล้วตั้งใจดำเนินตามรอยบาทพระบรมศาสดาโดยเฉพาะการนำใจของเรานะ่ให้เข้าสู่เส้นทางสายกลาง อันเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลายเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ทีเดียวที่จะนำพาชีวิตของเราให้เข้าถึงอายะตาน,านิพานได้อย่างแท้จริงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในจุลบุณณมสูตรเทวทหวักว่าสัตบุรุษ ในโลกนี้ย่อมไม่คิดเบียดเบียนตนเองไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่นไม่คิดเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลสัตบุรุษชื่อว่าเป็นผู้มีความคิดอย่างสัตบุรุษเมื่อตายไป ย่อมังเกิดในกติของสัตบุรุษดูก่อนมิกสุทั้งหลายก็คติของสัตบุรุษก็คือความเป็นใหญ่ในเทวดาหรือความเป็นใหญ่ในมนุษย์คุณธรรมประจำใจของคนดีที่โลกต้องการซึ่งภาษ,ษาพระท่านเรียกว่าสัตบุรุษต้องไม่มีความลำเอียงแล้วความลำเอียงเป็นทางมา แห่งอุศลกรรมหลายอย่างแต่เริ่มคิดเบียดเบียนคนอื่นเบียดคือทำให้เขาตกไปเบียนคือทำให้ตายผู้ที่คิดจะเบียดเบียนคนอื่นแสดงว่ากำลังเบียดเบียนตนเองไปพร้อมๆกันเพราะผลที่เกิดจากการบุธสลายคนอื่นก็จะกลายเป็นวีบากกรรมติดตัว ให้ต้องประสบทุกข์อีกมากมายทั้งในภพนี้และในภพชาติต่อๆกันไปเพราะฉะนั้นผู้ที่เรียกตัวเองว่าสัตว์บรุษจะต้องไม่คิดเบียดเบียนคนอื่น,นแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากสักเพียงไรก็จะยังคงรักษาธรรมะยิ่งชีวิตถึงแม้จะถูกปองร้ายหมายชีวิต ก็ไม่คิดทำร้ายตอบแต่หาทางที่จะแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีนี่นับเป็นวิสัยของมรดิตบรมโพธิสัตว์ท,ทีเดียวนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราก็มาติดตามรับฟังเรื่องที่หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้เมื่อวานนี้นะจ๊ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความอิจฉาดิษยา ตามรักษาโลโลๆนั่นแหละแต่อิจฉาการชนิดจะเบียดเบียนให้อีกฝ่ายตายจากโลกนี้ไปเลยเรื่องก็ดำเนินมาถึงตอนที่พระราชาทรงถูกกาลกะเสนาบาดีเพชรทูลยุยงให้กำจัดธรรมััต์บัณฑิตโดยการให้ก่อสร้างสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็จะถูกลงโทษประหารชีวิตแต่เนื่องจากธรรมทัตบัณฑิตเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมทำให้พระอินทร์ลงมาช่วยให้หลอดพ้นจากวิกฤตเรื่อยมาต่อมากรากเกศเยนาบดีก็นแนะนำกโณบายที่แม้เทวดาก็เนรมิตรให้ไม่ได้จากนั้นพระราชาจึงตรัส เรียกธรรมทัตบัณฑิตมารับสั่งว่าท่านอาจารย์อุทยานสะบกครณีและปราศาสตร์ที่สำเดตด้วยงาและแก้วมณีสำหรับซอ,องสว่างแก่ปราศาสตร์ท่านสร้างให้แก่เราเสร็จแล้วบัดนี้น่ยท่านยังสร้างคนรักษาอุทยานประกอบด้วยองค์สี ทำหน้าที่รักษาอุทยานแก่เราเถิดธรรมทัตร,รับราชบัญชาแล้วก็กลับไปนอนใคล้ครวนถึงศีลเหมือนเดิมคืนวันนั้นธรรมทัตบัณฑิตบริโภคอาหารอย่างดีตื่นนอนในเวลาใกล้รุ่งนั่งคิดอยู่ว่าทา้าวสกะเทวราช สามารถเนรมิตแต่สิ่งที่ตนเนรมิตได้แต่คขไม่สามารถเนรมิตคนเฝ้าอุทยานประก,กรอบไปด้วยองค์สีได้ถึงแม้ว่าท่านจะรู้ว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังแผนการร้ายเช่นนี้แต่ก็ไม่ปรารถนาที่จะแก้แค้นหรือประทุษร้ายตอบเพราะไม่อยากจะผูกเวรกันข้ามชาติจึงคิดจะหลีกทางให้ โดยขอไปตายในป่าดีกว่าตายในเงื้อมมือของอมิตด้วยความดีที่ได้สั่งสมมาตลอดชีวิตนี้เนะี่ยแม้จะตั้งตายก็จะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปอย่างแน่นอนเมื่อพินิษพิจารณาสอนตัวเองแล้วพระบริษัทก็ไม่ได้บอกเล่าให้ใครฟังเพราะรู้ว่า เป็นเรื่องความบาดหมางก,กันระหว่างตัวเองกับเสนาบดีจึงปลอมตัวออกจากพระนครทางประตูใหญ่ก็ป่านั่งรำพึงถึงธรรมของสัตว์บุุษที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งด้วยความสบายใจไม่มีความรู้สึกท้อแท้หรือหดหูใจแต่อย่างใดท้าสะกะทราบว่าธรรมทัตผู้เป็นสัตว์บุุษ กำลังตกจนในสถานการณ์ลำบากกันแล้วจึงแปลงเป็นพรานไทยกลับไปหาพระวสตรได้บอกความในใจให้ทราบว่าพระราชารับสั่งให้หาบุคคลปูรักษาสวนและกอบไปด้วยองค์สี่ต่เข้าไปเจ้าไม่อาจหาบุคคลเช่นนั้นได้เพราะรู้ว่าท่านคงไม่สามารถช่วยเหลือข้าพเจ้าได้ าพเจ้าจึงออกจากบ้านเข้าป่ามานั่งนึกถึงธรรมของสัตว์ุรุษอยู่ที่นี่ตามลำพังท้าสก,กะตะรัสว่าท่านบัณฑิตเราเนรมิตสวนให้ท่านแล้วแต่ไม่สามารถจะเนรมิตผู้รักษาสวนซึ่งประกอบไปด้วยองค์สีได้ตามอย่างที่ท่านคิดนั่นแหละ แต่ท่านก็นจะพึ่งด่วนสิ้นหวังในชีวิตเลยเพราะว่าช่างการบกพูดแต่งพระศพของพระราชาชื่อว่าชัตตาปานีเป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์สี่เมื่อมีความต้องการผู้รักษาสวนท่านจงกราบทูลในทรงแต่งตั้งช่างันรบกนั้นเป็นผู้รักษาสวนเถิดเมื่อทรงแนะนำทางออกให้แล้ว ก็เสด็จกลับคืนสู่เทพนครของพระองค์ตามเดิมพระบ,บริษัทได้ฟังคำแนะนำจากพระอิกแล้วก็ปีติใจเปียมไปด้วยความหวังรีบกลับไปหาช่างคระบกชื่อชัตปานีแล้วก็ซักถามว่าสาหายได้ข่าวว่าท่านประกอบไปด้วยคุณธรรมสี่ประการหรือชาตปานี รักษาความลับในการทำความดีมาโดยตลอดสงสัยว่าท่านมันดิตร,รู้ความลับของตนได้อย่างไรเพราะตัวท่านนะ่ะทำตัวเป็นเพียงนายช่างกันร,ระบบและประพฤติทมเง,งียบๆตามลำพังมาโดยตลอดไม่เคยเอ่ยปากบอกใครเลยท่านไปรู้เรื่องนี้มาจากไหนบริวา,าสก,กะเทวราช เป็นคนบอกอีกทั้งปุโรหิตโพธิสัตว์ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นน้งหมดให้ฟังชาตปานีก็เกิดความสงสารว่าคนดีควรจะได้รับการคุ้มครองจึงประวารณาที่จะช่วยเหลือพระโพธิสัตว์ให้พ้นจากภัยในครั้งนี้โดยการจะเปิดเผยคุณธรรมที่ทำมาตั้งแต่พบชาติในอดีต ให้แก่พระราชาได้ทรงทราบเพราะท่านมีความสามารถพิเศษคือเป็นคนระลึกชาติได้ธรรมทัตบัณฑิตพาชาตปานีไปเฝ้าพระราชาด้วยความเบิกบานใจทีเดียวได้กลราบทูลว่าข้าแต่มหาราชชาตปานีนี้นะี่ยเป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์สี ขอพระองค์ทรงตั้งชาตปานีนี้เป็นผู้รักษาสวนเถิดพระเจ้าค่ะพระราชาตรัสถามชาตปานในว่าท่านเป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์สี่จริงหรือไม่ได้รับคำยืนยันว่าใช่ก็ทรงรู้สึกชิงหนพระไทยเพราะพระองค์ก็ยังไม่ทราบว่าคุณธรรมสี่ประการที่ว่ามานั้นเป็นอย่างไรบ้าง เนื่องจากที่รับสั่งเป็นนั้นก็เพื่อจะหาทางกำจัดปุโรหิตเท่านั้นเองพระองค์ยังตรัสถามว่าองค์สี่ประการของท่านมีอะไรบ้างละ่ะชัตตปานีทูลตอบว่าขอเดชะข้าพระองคเป็นผู้ไม่ลิษยาเป็นผู้ไม่ดื่มน้ำเมาเป็นผู้ไม่ติดในความรัก เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในความไม่โกรธข้าแต่มหาราชชื่อว่าความรฤษยาไม่มีแก่ข้าพระองค์น้ำเมาข้าพระองค์ก็ไม่เคยดื่มความรักและความโกรธในผู้อื่นไม่เคยมีแก่ข้าพรเจ้าเลยพระเจ้าค่ะพระราชาสดับแล้วก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจ เพราะคนในโลกที่จะปฏิบัติให้ได้อย่างนี้นะเป็นเรื่องที่หาได้ยากแม้แต่พระโลคขนาดนี้นก็ยังตกอยู่ในความรักและความชังมีความลิษยาแน่นอยู่ในพระไทยได้ตรัสถามดูก่อนจัตปานีท่านเป็นผู้ไม่ลิษยาหรือจริงพระเจ้าค่ะ ท่านเห็นเหตุอะไรจึงเป็นผู้มิลิษยาชาตปานี้ก็กราบทูลถึงแรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านเป็นผู้มิลิษยาและไม่มักโกรธให้ฟังส่วนว่าแรงบันดาลใจในการทำความดีจะมีอะไรบ้างนั้นเอาไว้วันต่อไปเราค่อยมารับฟังกันต่อนะจ๊ะจากเรื่องนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่าผู้ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์รด,ดุษที่แท้จริงนั้นะตอมประกอบไปด้วยกายสุจริตวจีสุจริตและก็มนโนสุจริตเมื่อมีความสุจริตมากเข้าก็กลายเป็นผู้มีคุณธรรมที่ฝังแน่นอยู่ภายในใจทำให้เมกกลาทำบาปทั้งในที่รับและที่แจ้ง พอถึงคราวครับขันเทวดาทั้งหลายก็อยากจะช่วยเหลือคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหมเพราะธรรมดาคนดีนะเทวดามักจะคุ้มครองอย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นให้ลูกๆทุกคนมั่นคงในความดีและบุญบาร,รมีที่เรากำลังสั่งสมกันอยู่เป็นประจำนี้ เมื่อเราสั่งสมความดีสร้างบุญบารมีกันมากเข้าบารมีธรรมนี่แหละจะอำนวยผลให้เรานะประสบความสุขและความสาเร็จนะไปทุกภพทุกชาติดังนั้นให้รักในการทำความดีกันให้มากๆและก็มันปฏิบททัติธรรมให้เข้าถึงที่พึ่งภายในคือพระรัตนตรัยกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้ หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสาเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตัตกไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงวัญญาสว่างสวยัยรู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน ธรรมกายเจดีมณีอน,นันจกรวานอนํานวยสุขทุกสถานราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเธอท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนา